ต้นว่านรวยไม่เลิกออกดอกค่ะ เชื่อกันว่าถ้า ปลูกต้นว่านรวยไม่เลิกออกดอกแล้วจะมีโชคลาภค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะว่า ถ้า ผู้ใดปลูก ต้นว่านรวยไม่เลิกแล้วออกดอก จะโชคดี โชคดีมีโชคมีลาภค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม สวยงามมากค่ะนี่ค่ะนิยมปลูกไว้หน้าบ้านค่ะ หน้าบ้าน อันนี้ปลูกไว้คู่กับต้น นกน้อยนำโชคค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมนกน้อยนำโชค นกน้อยนำโชค เนี่ยค่ะ เหมือนนกไหมคะ ให้ดูอีกนิดนึงว่าเหมือนนกไหม นกน้อยเนี่ยค่ะ นกน้อยนำโชค เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ อันนี้เหมือนนก เหมือนนกน้อยอะค่ะ นกน้อยนำโชคก็เป็นไม้มงคล ต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่นิยมปลูกไว้หน้าบ้าน อันนี้ก็ปลูกไว้หน้าบ้านเลยค่ะ ปลูกไว้หน้าบ้านเลย ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะคะ บ้านอยู่ติด ถนนติดซอย เสียงรถก็เลยดังไปนิดนึงค่ะ ขออภัยด้วยค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ เนี่ย นกน้อยนำโชคอยู่กับ นี่รวยไม่เลิกค่ะ ออกดอกสวยงามมากค่ะ รวยไม่เลิก ชื่อ